สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณีปานเรือง รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศในรายการ BSRU PRNews ในสัปดาห์นี้ค่ะ สำนักกิจการนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จัดงานวันสถาปนาราชภัฏ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 สำนักกิจการนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จัดพิธีอัญเชิญ ตราพระราชลัญจกร ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานให้กับสถาบันราชภัฏ ได้อัญเชิญมาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย ณ สนามฟุตบอล ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา ภายในงานประกอบด้วย ผู้บริหาร คณาจารย์ และนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมกันอย่างมากมาย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ คณะครุศาสตร์ และคณะวิทยาการจัดการ ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เกียรติขร โสภณาภรณ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา คณะครุศาสตร์ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา และอาจารย์สิทธิศักดิ์ จันยาวุฒิ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการ โฆษณาการและธุรกิจบันเทิง คณะวิทยาการจัดการ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ บูรณาการอาเซียน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อาลีวัน เอี่ยมสะอาด คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และผู้บริหารบัณฑิตวิทยาลัย ร่วมเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้บูรณาการอาเซียน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยรองศาสตราจารย์ ดร.พิมพันธ์ เดชคุปต์ และรองศาสตราจารย์ พเยาว์ ยินดีสุข เป็นวิทยากร ซึ่งโครงการเป็นความร่วมมือระหว่าง บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กับโรงเรียนราชินีบน ระหว่างวันที่ 30-31 มกราคม พุทธศักราช 2559 ผู้เข้าร่วมอบรมเป็นตัวแทนอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นจำนวน 180 คน สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอเชิญชวนคณาจารย์และบุคลากร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ก้าวทันเทคโนโลยี สืบค้นข้อมูลสารสนเทศ และการสืบค้นหนังสือผ่านสมาร์ทโฟน สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอเชิญชวนคณาจารย์และบุคลากร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ก้าวทันเทคโนโลยี สืบค้นข้อมูลสารสนเทศ และการสืบค้นหนังสือผ่านสมาร์ทโฟน โดยคุณกัญญาการ นนทิวัฒน์วณิช Thailand Country Manager EBSCO Publishing ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ผู้ใดที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 1700 ต่อ 8801 หรือ 804 สำนักกิจการนิสิตและนิสิตของมหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนการศึกษา ต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมทุนการศึกษา เจ็ดสีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษา สำนักกิจการนิสิตและนิสิตของมหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนการศึกษา ต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมทุนการศึกษา เจ็ดสีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษา ระดับอุดมศึกษา 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชลิต วณิชยานันท์ ผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สายัณห์ พุทธลา ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากรสำนักกิจการนิสิตนักศึกษา และนิสิตของมหาวิทยาลัย ที่ได้รับทุนการศึกษา ให้การต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมนิสิตนักศึกษา ทุนโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษา ระดับอุดมศึกษา ณ ห้องประชุมสมาคมศิษย์เก่า อาคาร 11 ชั้น 6 สำหรับทุนดังกล่าวได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 เป็นหนึ่งในนโยบายของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ที่มุ่งเน้นส่งเสริมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรากฐานทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทย ด้วยการจัดมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดโอกาสด้านการศึกษา คัดสรรเด็กเรียนดีให้ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องจากระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนจบปริญญาตรี และมีผลการเรียนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.50 ขึ้นไป ซึ่งนิสิตที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ ได้แก่ นายไสตาพัฒน์ นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาพลศึกษา และนันทนาการ คณะครุศาสตร์ มีผลการเรียนเฉลี่ย 3.50 และนางสาว ปรัชนีมาลินี นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาจิตวิทยา คณะครุศาสตร์ มีผลการเรียนเฉลี่ย 3.45 โอกาสนี้ คณะทำงานโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน ยังได้พูดคุยและรับฟังปัญหาต่างๆ ทั้งจากนิสิตและคณาจารย์อีกด้วย สาขาวิชาภาพยนตร์ จัดค่ายภาพยนตร์ ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา สาขาวิชาภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดีย คณะวิทยาการจัดการ โดยอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ วงศ์ยรา ประธานสาขา นำคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดีย ชั้นปีที่ 1 ถึง 4 จำนวน 90 คน เข้าร่วมโครงการอบรมทักษะภาพยนตร์สำหรับเยาวชน ค่ายภาพยนตร์ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ณ สายธาร ขุนเขารีสอร์ท สวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสฝึกทักษะด้านการผลิตภาพยนตร์ ร่วมกับวิทยากรอาชีพในสายงานภาพยนตร์ ตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ เพื่อการผลิตผลงานให้ตอบสนองความต้องการของการตลาดมากขึ้น สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉัน นางสาวอรณีปานเรืองแล้ว กลับมาพบกับรายการ BSRU PR News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ